สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
หากเปรียบความรักเหมือนการเดินทาง เมื่อความรักของคนสองคนเดินมาถึงจุดจุดหนึ่ง อาจจะมีสัญญาณต่างๆนะครับ ที่มันบ่งบอกว่าเส้นทางความรักของคุณสองคนไม่ได้ราบรื่นสวยงามเหมือนตอนแรกรักกันใหม่ๆ ถึงแม้จะเป็นแค่สัญญาณเล็กน้อยก็ตามนะครับ แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าหากสัญญาณเหล่านั้นมันเริ่มเกิดขึ้นบ่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ อาจจะเป็นสัญญาณบอกให้รู้เป็นนัยๆว่า รักครั้งนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเก่า แต่อย่างไรก็ดีนะครับ หากคุณรู้จักสังเกต และพยายามประคับประคองแก้ไข ก่อนที่มันจะสาย บางทีรักครั้งนี้ก็อาจจะกลับมาสวยงามได้อีกครั้งก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ Nakashima Mark Channel จึงมีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนกัน แล้วส่วนจะมีข้อมูลอะไรบ้างนั้น ลองตามเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับใน หก สัญญาณบอกให้รู้เป็นนัยๆว่ารักครั้งนี้เริ่มเปลี่ยนไปไม่เหมือนเก่านะครับ มาเริ่มกันที่ หนึ่ง รู้สึกเหนื่อย จากเมื่อก่อนที่เร่งวันเร่งคืนให้ถึงวันหยุดเร็วๆ เพื่อที่จะได้มีโอกาสออกไปเที่ยวเล่น ดูหนังฟังเพลง จิบกาแฟกับคนที่เรารัก แต่มาวันนี้กลับรู้สึกว่าทำงานมาทั้งอาทิตย์ก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว วันหยุดก็อยากจะพักผ่อนนอนหลับบ้าง ทำไมจะต้องออกไปใช้พลังงานให้มันเหนื่อยเพิ่ม สัญญาณนี้นอกจากความเหนื่อยล้าทางกายแล้ว อาจจะหมายถึงความเหนื่อยล้าทางใจ ที่คุณเริ่มมีต่อคนรักด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้สัญญาณดังกล่าวเรื้อรังไปมากกว่าที่ควรจะเป็น จนทำให้คุณเบื่อหน่าย และมองไม่เห็นความสำคัญของกันและกันอีกต่อไปนะครับ สอง รู้สึกเบื่อ ทำไมเรื่องราวของเขาถึงมีแต่เรื่องน่าเบื่อหน่ายทั้งนั้น จากเมื่อก่อนก็แค่ทิ้งสายไว้เฉยๆ ไม่ต้องพูดอะไรกันมาก ก็มีความสุขแล้ว แต่เดี๋ยวนี้พอเขาโทรมาเริ่มหงุดหงิด รู้สึกเบื่อหน่าย อย่าว่าแต่คุยกันเหมือนเมื่อก่อนเลยนะครับ ลำพังจะอยู่ในสายตาด้วยกันเหมือนเดิม ก็เริ่มไม่มีความรู้สึกตื่นเต้นอีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นหากเพื่อนๆมีอาการแบบนี้ นั่นอาจจะหมายความว่าคุณเริ่มหมดความสนใจในตัวเขาแล้ว และกำลังตีตัวออกห่างจากอาการเบื่อหน่ายเหมือนที่เป็นอยู่อย่างนั้นนะครับ สาม รู้สึกอึดอัด ตอนแรกที่รักกันใหม่ๆ การได้อยู่ใกล้ชิดกัน หมั่นโทรหาพูดคุยกัน ในทุกๆวัน เป็นสิ่งที่คุณปรารถนามาโดยตลอด แต่เมื่อสัญญาณความรักเริ่มเปลี่ยนไป การที่จะต้องอยู่ใกล้ชิด หรือว่าพูดคุยกันบ่อยๆ มันกลับทำให้คุณรู้สึกอึดอัด ไม่อยากที่จะอยู่ใกล้กัน และติดต่อกันบ่อยๆอีกต่อไปนะครับ จากที่เคยคิดว่าพฤติกรรมก่อนหน้านั้นเป็นอะไรที่หวาน แต่ตอนนี้กลับมองว่ามันเป็นเรื่องที่น่ารำคาญสุดๆ แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณความรักที่มีทีท่าจะไปไม่รอดถึงฝั่งเช่นเดียวกันนะครับ สี่ รู้สึกขัดใจ ตอนรักกันใหม่ๆ ไม่ว่าคนรักจะทำอะไร ก็ดูจะถูกอกถูกใจไปซะทุกอย่าง แต่หลังๆ เมื่อหัวใจคุณเริ่มเบื่อหน่าย และมีความรู้สึกเปลี่ยนแปลงไป ต่อให้เขาพยายามเอาใจแค่ไหน มันก็กลับกลายเป็นตรงกันข้ามไปซะหมด การที่เขาทำอะไรแล้วคุณรู้สึกว่าเขาขวางหูขวางตา รู้สึกขัดใจอยู่ตลอด สัญญาณนี้ก็จะทำให้ความรักเริ่มไปต่อไม่รอดแล้วด้วยเช่นกันนะครับ ห้า รู้สึกเฉยๆ หากการนัดพบเจอกันของคุณทั้งคู่ กลับกลายเป็นเรื่องที่เจอก็ได้ ไม่เจอก็ได้ ไม่มีความรู้สึกตื่นเต้น ไม่มีการพยายามที่จะหาวันว่างให้ตรงกัน นั่นก็แสดงว่าคุณหมดความรู้สึกพิเศษในตัวกันและกันแล้วนะครับ หก รู้สึกขาดความเป็นส่วนตัว เมื่อความรักของคนสองคน การที่ใครสักคนรู้สึกว่าการใช้ชีวิตด้วยกันแล้วขาดความเป็นส่วนตัว น่าจะเป็นอาการที่อันตรายที่สุด เพราะใครอีกคนอาจจะต้องการเรียกร้องอิสระและโลกส่วนตัวของตัวเองกลับคืนมา นั่นหมายความว่าโลกใบนั้น อาจจะไม่จำเป็นต้องมีใครอีกคนอยู่ด้วยแล้วอีกต่อไปนะครับ หากพบอาการเช่นนี้ ความสัมพันธ์นี้ก็คืออีกหนึ่งสัญญาณอันตราย ที่ควรเตรียมใจเจ็บไว้ได้เลยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆได้พบหกสัญญาณความรักที่มันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนแล้วว่าจะทำอย่างไรกับเส้นทางความรักครั้งนี้ต่อไป เพื่อนๆยังอยากเดินทางร่วมกับเขาอยู่ไหม อยากมีเขาอยู่ในชีวิตเหมือนเดิมอีกต่อไปหรือเปล่า ลองถามใจตัวเองดีๆอีกครั้งนะครับ เพราะการเบื่อหน่าย หรือแค่รู้สึกไม่ค่อยพอใจในเรื่องบางเรื่อง อาจจะไม่ใช่สัญญาณการหมดรักเสมอไป ลองทบทวนหัวใจตัวเอง หากพบว่ารักกันอยู่ ก็หันหน้ากลับไปประคับประคองรักครั้งนี้สมัย ไม่แน่ว่านี่นะครับ อาจจะเป็นความรักที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้วก็เป็นได้นะครับ ด้วยความเป็นห่วงจาก Nakashima Mark Channel
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ